กับสมร ชาแนลวันนี้ก็พากันมาตลาดบ้านม่วงนะคะ เอฟ ซี ผักเยอะเลยน่ากินนี่นะคะ ผัก อ๋อ กิโลกิโลหรือว่าขีดคะนี่ คะแม่ค้า ขายยังไงคะนี่
ครึ่งโลเนี่ยตามป้าย
อ๋อ ครึ่งโลหกสิบนะคะร้อยยี่สิบนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็มี นี่นะคะ ไปทางนู้นเพลงมันดังเนาะ แอนมาซื้อมาตลาดบ้านม่วงนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอ้ย มาตลาดบ้านม่วงเด้อพี่น้อง แอนจะซื้ออะไรยังก็ยังไม่รู้ แม่ค้าขายปลาทู นี่ปลาทูคนสวยแม่ค้าคนสวยไม่ได้เจอนานเลยลูก สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอนานเลยนะคะ โอ้ยออกเร็วนะลูกวันนี้
ค่ะวันนี้เร็วอยู่
โอ้วันนี้เร็ว สวัสดีลูกสาว โอ้น่ารักจังเลยลูก อุ้ยเข่งละสามสิบบาทก็ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะ
มีสามสิบห้าแม่ค้าคนสวยนะคะ เอฟ ซี ไม่เจอกันตั้งนาน เกือบปีแล้วนะนี่ยายไม่ได้มา
นานแล้วเนาะ
ยายยายกลับไปอยู่บ้านแล้ว ก็เลยไม่ได้มา วันนี้ก็ได้มางานที่เออมางานพระธาตุ ฮะ
ยายแกขายอันนี้อร่อยมาก
ขายอะไรคะ
คนบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันสุรินทร์สุรินทร์นี่สุรินทร์
ขายอะไรเหรอ
นี่เด้
ส้มผักเหรอ
เออส้มผักถุงละสิบบาทอร่อยมากเลย
เอาไปกินกับอะไรอ่ะ
อ้าวเจ้าก็ไปกินกับน้ำพริกเนี่ย
อ๋อไหนไหนละพริกยายกินเผ็ด
สวัสดีเอฟ ซี ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
กินบ่เผ็ดเด้
มาเดินซื้อกับข้าวกัน
สิบสิบบาททุกถุงเหรอ
ใช่นี่ไงเราช่วยซื้อยายแล้วสามถุงเนี่ย
โอ้ เหรอ
เออ เราจะไปทำเราจะไปกินน้ำพริก
เราถุงเดียว โอ้เราถุงเดียว
เออ อร่อยจริงยายสมอนอร่อยอร่อย
โอเค เหรอ เราชอบกินส้มผักอยู่แล้ว
ใช่ ยายไม่ได้ใส่หัว หัวหอมใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส
เห็นไหมคอยกิน่ได้
น้ำขาวๆคือน้ำอะไรคะ
โบราณนะนี่สูตรโบราณ
โอ้สูตรโบราณโอ้
ไม่ใช่สูตรสมัยใหม่ตีกระเทียมใส่
แบงค์แบงค์ร้อยเด้อ
จ้าลอยจ้ะหนึ่งสองสาม
ไม่คอยชิมแล้วเมื่อกี้
เหรอแกเอาที่ไหนให้ชิมอ่ะ
เออ นี่ไง เดี๋ยวแกก็เปิดให้ชิม
โอ้เหรอ โอ้
จ้า
ย ไม่เอาให้ยายกินดูมั่งหรอ
จ้า
เอาเอายายชิมชิม
นี่เลยนี่
เนี่ยมาให้ยายกินดูหน่อย
เออ
นี่
โอ้ย
เขาเปลี่ยนถุงจ้ะ
เพิ่นซื้อเพิ่นกะฮะ
เปลี่ยนถุงใส่ถุงใหญ่อันนี้มันถุงน้อยเกิน
อืมทำได้กี่วันนี่
ขายยังไงคะแม่
ทำมาคืนนี่ทุ่มหนึ่งจ้ะ
ฮะ
เอาห้าสิบบาท
มาคืนนี่ทุ่มหนึ่ง
โอ้ทำเมื่อคืนนี่ยังเป็นเร็วแท้
มันเป็นไว้ถ้าเราต้มน้ำขาวใส่
อืม
ต้มข้าวเจ้า
เออแซ่บเด้อพี่น้อง วันนั้นน่ะยายชอบไปซื้อ
ไม่คือแบบ คือกินกับข้าวก็อร่อยเลยนะ
อืมอืม
ไม่ต้องมีน้ำพริก
อืมเออแซ่บเด้อยาย
ไปแบบ ไม่ชด
คอนข่อยเมื่อบ้านคันมันบ่เปรี้ยวข่อยเสียไปเฮือนอยู่เพิ่นเดียวมันมันหนาฮ้อน
เออ
เมื่อบ้านมันก็สิฮ้อน
กว่าจะถึงบ้านพระเจ้านะ
มันเปรี้ยวก่อนน่ะ
ไม่รู้แวะหลายที่แล้วนะเดี๋ยวก็แวะไปนู่นเดี๋ยวก็แวะไปนี่
เออจักสิไปข้างไสแน่
จ้ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
นั่นแหละเชิญบอกเจ้าสิมา
โอ้เหรอ โอ้ยขอโทษค่ะ ยายไม่ได้เบิ่งข้างหลังเด้อพ่อค่ะยายขอโทษค่ะ <laughs> พ่อกาก็มาปากมาถึงเนาะ <laughs> พ่อค้ากับพ่อปากมาติ่งสิลงของอย่างเดียวเนี่ยนะ โอ้ ขายหยังจ้า ขายหยังอะแม่ ฮะ อ๋อ ไข่ข้าวนึ่งบ่ อ๋อ ไข่ข้าวนึ่ง เนี่ยปลาทูเข่งละสามสิบ เข่งละยี่สิบห้า แต่คนนั้นกินเจกินบ่ได้ ยายกับบ่มีหมองเสียไปเฮ็ดกินหรือไปเฮ็ดหม่องใดเนาะ อันนี้ยังว่ากินได้เลย อันนี้จะไปเฮ็ดหม่องใด อืม เอา เพราะว่ายายเลยว่า เออ ถ้างั้นยายซื้อแล้วปลาทูอ่ะ อืม มะเขืองามงามเนาะ มะเขือ แอนก็ซื้อผัก มาที่นี่นะ เอฟ ซี ของกินเยอะเลยนะ บ้านม่วง เดี๋ยวจะไปดูแม่ค้ารถเข็นตรงนั้นน่ะ เขาก็ทำอร่อยเหมือนกันแม่ค้ารถเข็นตรงนั้นที่เขาขาย
นี่ยัง
เขาขายอะไรอะ
นี่ยังอร่อย
เขาขายอะไรนะ เดี๋ยว เขาขายส้มผักแล้วขายอะไรเนาะ อ๋อ ขนมฝักบัว
อ๋ออันนั้นกินประจำ
เออ นั่นแหละเขาทำอร่อย เดี๋ยวยายจะไปดูว่าเขามาหรือยัง เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะ เอฟ ซี ว่าเพิ่นมาไหม เขาทำอร่อย ยายจะเดินไปดูว่าเขามาไหม แล้วส้มผักเขาก็ไม่เหมือนเจ้านี้ ส้มผัก อันนั้นเขาใส่น้ำมะพร้าวนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์เด้อ มื้อนี้เพิ่นมายัง อ้าว บ่มีบ่ แม่ค้าฝักบัวบ่มาบ่ โอ้นี่ไง แต่ว่า
เราจะกิน
แกไม่ได้มาเหรอ
ไหนนั่นไงฝักบัวเลย
รู้อยู่แต่คนขายมันผู้หญิงไปเห็นมา
เลยสมอนตามหาขนมฝักบัวเจอแล้ว
แล้วก็เพิ่นขายส้มผักด้วย ส้มผักเพิ่นก็บ่มี
นี่ไงขนมฝักบัวยาย
ยังบ่มาครับ
อ๋อ ส้มผักบ้านมา โอ้ เพิ่นก็พูดเฮือนเพิ่นอยู่บ้านนั้น ยายเคยไปซื้อเฮือนเพิ่นอยู่ ยายเคยไปซื้อถึงบ้านแกอะ เนี่ยนะเจ้านี้น้ำพริกอร่อย
ติดคอ อยากรู้อีกน้ำพริกเจ้านี่อร่อย
เอาใส่เหล่าอยู่ใส่บ่ทันมีบ่ทันได้ตากมั้ง
โอ้โห มานี่มาจ้ะ
โอ้น้ำพริกบ่ทันมา
โมมาเท่าไหร่คะแม่ค่ะ
อ๋อ
สอง
โอ้เพิ่นพักสองมื้อ โอ้เพิ่นพักสองมื้อ เพิ่นเพิ่นพักสองมื้อ
ซื้อไปเฟิร์น
เอฟ ซีเพิ่นเลยบ่ทันมา
เอาเฟิร์นมัน บอกเก็บอันนี้มันมีมาน้ำน้ำน้ำ
สามสิบบาทจ้าขอบคุณค่ะ
ซื้อ ซื้อฝักบัวก่อน
เออเอาไปไปซื้อไป
ยี่สิบบาท แม่ค้าบ่อยู่
ไปกินข้าวเมื่อกี้ อาจจะทุ่งครับ
เอฟซีเด้อ เอาถุงเดียว โอ้ยเฮีย เอาดึงเอาเงินเลยลูก ดึงเอา ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันสิเพิ่นสมผักเพิ่นกระแซบเคยเคยนำไปเฮือนเราอยู่ นี่นะคะ ได้แล้วฝักบัวไปกินน้ำกันเลย ยี่สิบบาทได้ห้าอัน ได้หกอัน
ห้าสิบยี่สิบ
อืม นู่น อู้อันนี้โปเปียะโปเปียะกับขนมไอแหนมทอดแหนมทอดนะคะ เอฟ ซี นี่ไงผักเนี่ยผักน่ากินเนี่ย
มาใหม่ๆสดๆนะ
มัดเท่าไหร่คะผัก อุ้ยสิบบาท
ยายสมอนก็ซื้อแม่สิบบาท
อู้สิบบาท ซื้อไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็จะบอกว่างามงามสวยๆนะก็ซื้อแม่
เอาเอาไปกินกับหยังล่ะ
เออ
ปนกับบ่มีอันนี้ก็ได้ละจะไปกินกับหยังไงว่าท่านหูอยู่ <laughs> ซื้อแต่ผักแต่ว่าหนูเนี่ยกิน <laughs> โอ้ย เอฟ ซี เอ้ยซื้อผักแต่ว่าหมูเนี่ยจิ้มเป็นแมงดาน้ำหลายกว่าเขาเอาตัวมันมาวางไว้เฉยๆอ่ะ อะไรเป็นก้อนๆเนี่ย อ๋อ อันนี้ไข่ไข่ไข่ทอด
ไข่นกกระทาค่ะ
ไข่นกกระทาไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบห้าบาทค่ะ
ไม้ละสิบห้าบาท น่ากินมากเลยคนขาย
อร่อยนะคะ
ฮะอร่อยน้ำจิ้มก็ทำเองเหรอคะ
จ้า
โอ้แม่ค้าเก่งมาก ไม้ละสิบห้าบาท อู้ได้เยอะอยู่เด้อค่ะ ได้ตั้งสี่ลูกพุ่นเด้อค่ะ
จ้า
โอ้เพิ่นใหายหลายอยู่เด้อนี่
ค่ะ
แม่ค้าใจดี อันนี้ก็ขนมครกมีลูกชิ้นด้วยนะคะ มีขนม อ้าว มาถึงอันนี้แล้วเศรษฐีใหม่อ่ะ เศรษฐีใหม่ใน เอฟซี
มีแต่สองเก้าสองค่ะพี่ สี่ไม่มี มีแต่สี่เก้าสาม
เศรษเศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่
อืม
เอาเก้าสี่ก็ได้เด้อ
ก็เราที่ไปเขาบอกว่าสองหกสองสี่สี่หกสองเจ้าต้องมีเก้านำ
อืมมันต้องกลับหัวกลับหาง
เอ่อกลับกลับหัวกลับหางใช่
อืม
แป๊บนึง
เลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน
ใช่
อืม
อืม
ตัวนี้ มีสองมีหนึ่ง
พอมีหลายแบบ อันนี้สามตัวอะไรมัน
อืม
อ๋อหนึ่ง
ไม่ซื้อหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
อ๋อเดี๋ยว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 
แม็ก
แป๊บนึง
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนด้วยจ้า